สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะนันก็จะมาทำคลิปนะคะ <coughs> นะคะว่านันเนี่ย ตุนอะไรบ้าง จริงๆนะคะนันทำคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ครั้งหนึ่งแต่ว่าอาหารที่ตุนไว้นะคะทุกคนมันก็เริ่มร่อยหรอนะคะนันก็ไปซื้อมาเพิ่มนะคะ แต่ว่าจะเป็นเฉพาะของกินเท่านั้นนะคะ เพราะว่าของใช้อะไรเงี้ยนั้นไม่จำเป็นต้องตุนเพราะว่ามันมีอยู่เยอะมากนะคะ พวกแอลกอฮอล์หรือหน้ากากนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าสามีนันนะเขาเป็นคนที่ชอบซื้อของนะคะแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยมีเยอะมากก็เลยไม่ได้ตุนนะคะ ตุนเฉพาะของกินวันนี้ก็ไปซื้อเพิ่มนะคะ ไม่ใช่วันนี้สิเมื่อวานนะคะ ก็ไปซื้อเพิ่ม นันจะบอกว่า คนในเมืองที่นันอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ใส่หน้ากาก ทุกคนเลยนะคะ แล้วก็บางคนก็ใส่ถุงมือด้วยนะคะ อย่างนันน่ะเวลาไปซื้อของนะคะ ผมนะก็มัดขึ้นหมดเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ใส่หน้ากากนะคะ หน้ากากอนามัยนะคะ แล้วก็ใส่ถุงมือด้วย ตอนที่เข้าไปซื้อกับข้าวนะคะ ทุกคนนั้นก็เอาถุงไปจากบ้าน แล้วก็นันจะใช้บัตรเครดิตนะคะ จะพยายามไม่ใช้เงินสด เพราะว่าไม่อยากได้เงินทอนอะไรเงี้ยก็ คือไม่อยากจับเงินสดนะคะ ก็จะใช้บัตรเครดิต แล้วก็นันจะบอกว่าเวลาไปซื้อกับข้าวนะคะ ทุกคนเดี๋ยวนี้นะคะ คืออย่างที่บอกว่านันน่ะไปซื้อกับข้าวปัจจุบันนะคะ เดือนละ 3 ครั้งนะคะ ไปซื้อครั้งหนึ่งนะคะ ก็กินได้ 10 วันนะคะ ทุกคนแล้วก็อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะ หลังจากที่ไปซื้อเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ ทุกอย่างน่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าไปซื้อของเดี๋ยวนี้เรานึกถึงว่า มันจะเป็นเรื่องอะไรเป็นทางเดินอะไรเงี้ยเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกใช่ไหมคะ คือเขาให้เดิน one way นะคะ ทุกคนเดินทางเดียวนะคะ เขาจะไม่ให้คนสวนทางกันนะคะ ทุกคนถ้าสมมุติว่า คุณลืมเนี่ยคุณลืมซื้อของบางอย่าง แล้วของน่ะมันอยู่ข้างหลัง คุณก็ต้องเดิน one way นะคะ แล้วก็กลับมานะคะ ทุกคนนันจะบอกว่านันนะคะ เมื่อวานใช้เวลาในการซื้อของนะคะ2 ชั่วโมงกว่านะคะถามว่าทำไม เพราะว่าตอนที่เราจะจ่ายเงินนะคะ ไม่มีพนักงานแล้วนะคะ ทุกคนเขาจะให้เราจ่ายเงินคิดเงินเองนะคะ เอาของใส่ถุงเองนะคะ แล้วก็ทำเองทุกอย่างนะคะ ไม่มีพนักงานตรงนั้นแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็เมื่อเช้านะคะนั้นก็ได้รับข้อความนะคะจากรัฐ โคโลราโดนะคะบอกว่ามาตรการที่ให้อยู่บ้านนะคะก็จะอยู่ต่อนะคะไปจนถึง 26 เมษายนนะคะก็คือว่าคุณจะออกจากบ้านได้ถ้าไปซื้อกับข้าวหรือนะคะไปทำงานที่จำเป็นนะคะโอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่านันซื้ออะไรบ้างนะคะทุกคน โอเคนะคะทุกคนเราก็มาดูกันเลยนะคะว่านันนะคะได้อะไรมาบ้างนะคะ ถ้าใครที่เคยดูคลิปนันนะคะก็ต้องบอกว่าบ้านนันอายุ 100 กว่าปีนะคะ ตู้ใส่กับข้าวมันก็จะดูเก่านิดหนึ่งนะคะโอเคนะคะ พอเราเปิดขึ้นมานะคะแล้วก็มาดูว่านันเนี่ยได้อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวนันก็จะเริ่มจากชั้นบนสุดนะคะ ทุกคนตรงนี้นะคะก็จะเป็นพวกที่ทำขนมต่างๆนะคะ ก็จะมีพวกยีสต์นะคะ มีแป้ง มีน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีผลไม้แห้งนะคะ ทุกคน ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น เครื่องกรองน้ำต่างๆนะคะ เพราะว่าบ้านนันเนี่ยจะกรองน้ำดื่มเองนะคะ ทุกคน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมีพวกชีสนะคะ แล้วก็จะมีซอสต่างๆ แล้วก็จะมีสาหร่ายนะคะ อันที่สีเหลืองๆนะก็จะเป็นแป้งโกกินะคะ นันเอาไว้สำหรับทอดกุ้งนะคะ เพราะว่าลูกนันเขาชอบนะคะ ทุกคน แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นยาสำหรับลูกนันนะคะ เพราะว่าสามีเขาเป็นคนที่ซื้อยามาเยอะมากนะคะสำหรับไว้ให้ลูกนะคะ เผื่อมีไข้มีอะไรเงี้ย เราก็มียาพร้อมนะคะที่บ้านนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นมาม่านะคะ จริงๆมาม่านั้นไม่ได้ซื้อเพิ่มนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ซื้อมาครั้งที่แล้วก็ทานไม่หมดนะคะ ก็เลยไม่ได้ซื้อเพิ่มนะคะ ส่วนข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นน้ำผลไม้นะคะ ทุกคน แล้วก็นี่ก็จะมี oatmeal นะคะ น้ำมันพืชนะคะ จริงๆอ่ะวันนี้นันจะไปซื้อน้ำมันมะกอกนะคะ แต่ว่าลืมนะคะ ทุกคนก็มีน้ำมันเนี่ย จริงๆน้ำมันเนี่ยนันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ ทุกคน แต่ว่านันซื้อมานานนะคะมีอยู่ช่วงแรกๆนะคะ มันขาดตลาดมีอะไรได้นั้นก็เก็บมาก่อนนะคะ ก็เลยได้น้ำมันตัวนี้มานะคะ นี่ก็จะเป็นชานะคะ ชาตัวนี้นะคะ นันเพิ่งไปซื้อมาใหม่นะคะ มันก็จะมีหลายรสชาติมาก แล้วมันเป็นชาที่ไม่มีคาเฟอีนนะคะ ทุกคน มันจะทำให้เราแบบว่าหลับง่ายด้วยนะคะ ถ้าเราดื่มตอนกลางคืนนะคะ ทุกคน ก็ปิดฝานะคะ ก็จะลงมาดูชั้นข้างล่างนะคะว่านันได้อะไรบ้าง วันนี้นะคะนันก็ได้สปาเกตตี้มาเพิ่มนะคะ เพราะว่าลูกนันก็ชอบสปาเกตตี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแพนเค้กนะคะ แพนเค้ก mix นะคะ มันก็จะมีรสชาติของมะพร้าว มันไม่ใช่มีรสชาติสิ มันจะมีมะพร้าวอยู่ข้างในนะคะ ก็จะอร่อยมากนะคะ แพนเค้กอันนี้ นี่ก็จะเป็นพวกแตงกวาดองนะคะ อันที่ฝาแดงๆนะคะ นี่ก็จะเป็นพริกนะคะ แล้วก็จะมีบาร์บีคิวนะคะ ส่วนข้างหลังนะคะ ก็จะเป็น น้ำสลัดนะคะ ก็ไม่ได้ซื้อเพิ่มตั้งแต่ครั้งที่แล้วมีอยู่ 4 ขวดก็ยังมีอยู่เท่าเดิมนะคะ ทุกคนก็นี้แหละค่ะสำหรับชั้นนี้นะคะ ก็จะเป็นของเกี่ยวกับสปาเกตตี้แล้วก็ซอสต่างๆนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนก็ลงมาชั้นข้างล่างนะคะ ก็จะเป็น อาหารเกี่ยวกับเครื่องปรุงของไทยนะคะ ก็จะเป็นพวกน้ำปลานะคะซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็จะมี เขาเรียกว่าหน่อไม้กระป๋องนะคะ นันซื้อมา 8 กระป๋องนะคะ เพราะว่าลูกนั้นเขาชอบพี่ทะเลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกซุปต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีซอสสปาเกตตี้นะคะ ซอสพิซซ่านะคะ แล้วก็จะมีถั่วนะคะ แล้วก็จะมี ซอสมะเขือเทศบดนะคะ ทุกคนคือลูกนั้นเนี่ยเขาก็จะชอบถั่วมากๆนะคะนันก็จะเอาถั่วไปใส่ในบาร์บีคิวนะให้เขาทานกับพวกเนื้อย่างหมูย่างไก่ย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนส่วนข้างล่างสุดนะคะ ทุกคนก็จะเป็นขนมของขบเคี้ยวนะคะ วันนี้นันให้ลูกเมื่อวานนะคะนันให้ลูกช่วยก็ช่วยเอาของนะคะมาเก็บไว้ข้างล่างนะคะ ทุกคนส่วนผักนี้นะคะก็จะเป็นพวก มันฝรั่งนะคะ แล้วก็มี Goldfish นะคะ แล้วก็เป็นของว่างต่างๆนะคะทุกคน ซึ่งของว่างจริงๆนั้นก็ไม่ได้ซื้อมากนะคะ ทุกคน เพราะว่าถ้าเป็นไปได้นั้นก็อยากให้ลูกนะคะ ทานผลไม้เยอะๆนะคะ ช่วงนี้โดยเฉพาะส้มนะ เพราะมันจะมีวิตามินซีสูงนะคะและนี่ก็จะเป็นภาพนะคะ โดยรวมนะคะของตู้เก็บอาหารของบ้านนันนะคะ ว่านันซื้ออะไรไว้บ้างนะคะ ทุกคน ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ทุกคนก็เป็นของที่มีไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็จะเป็น พาสต้ากระป๋องนะคะ แล้วก็จะเป็นมาม่าซึ่งก็ไม่ได้ซื้อเพิ่มนะคะ ส่วนข้างบนนะคะ ก็จะเป็นยาสามัญประจำบ้านนะคะสำหรับนันแล้วก็สามีก็คือเก็บไว้ที่สูงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆเราก็จะมาดูในตู้เย็นนะคะ เราก็เริ่มจากช่องแช่แข็งนะคะว่านันได้อะไรมาบ้างนะคะ เริ่มจากที่ใส่ ที่ประตูก่อนนะคะ นั้นก็จะมีพวกสมุนไพรข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นพวกขมิ้นแล้วก็มีตะไคร้นะคะ ซึ่งนั้นก็มาเก็บไว้ในช่องแช่แข็งนะคะ ก็จะมีอาหารเม็กซิกันนะคะ เป็นเบอริโต้นะคะ แล้วก็จะเป็นผักแช่แข็งนะคะ จริงๆ ผักแช่แข็งนั้นไม่ได้ซื้อเพิ่มนะคะ เพราะว่าซื้อมาเมื่อครั้งที่แล้วก็ยังทานไม่หมดก็เลยไม่ได้ซื้อเพิ่ม นี่ก็เป็นเบอริโต้อีกอันหนึ่งนะคะ ทุกคน อันนั้นก็จะเป็นไอศครีมนะคะ ก็จะมีรสชาติวานิลา แล้วก็รสชาติช็อกโกแลตนะคะ ก็จะมีขนมปังกระเทียมนะคะ ก็เอามาอบนะให้ลูกนะคะ ลูกก็ชอบทาน ข้างล่างก็จะเป็นเบอริโต้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นฮอทดอกนะคะ แล้วก็ dumpling นะคะ ส่วนข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นผลไม้ แช่แข็งนะคะ เพราะว่านันจะเอามาทำสมูทตี้ให้ลูกนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นเนื้อไก่นะคะ ปีกไก่นันจะมาทอดให้ลูกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไอซ์แพ็คนะคะ เผื่อลูกล้มอะไรเงี้ย นันก็จะเอาไอซ์แพ็คนะคะ ไปประคบแผลให้ลูกนะคะ ส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นเนื้อต่างๆนะคะ ทุกคนก็จะมีเนื้อวัวบด เนื้อหมู เนื้อไก่นะคะ เนื้อต่างๆนะคะ ทุกคนนั้นก็จะเขียนวันที่เอาไว้นะคะ เพราะจะได้รู้ว่าเนื้อนะคะ มันอยู่ในตู้เย็นนานเท่าไหร่แล้วนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นเนื้อหมูนะคะ นันหั่นใส่ถุงนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆ เพราะว่าพอทำสำหรับหนึ่งมื้อนะคะ นันก็จะเอามาใส่ในยำวุ้นเส้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน ก็นี่แหละค่ะ อาหารแช่แข็งนะคะ นี่ก็จะเป็นซี่โครงหมูนะคะ แล้วก็จะมีเนื้อสไลด์นะคะสำหรับเอาไว้ทำแซนด์วิชนะคะ แล้วก็จะมีปลาอยู่ด้วยนะคะ เป็นปลา แซลมอนนะคะ แล้วก็มีปลาทูน่า นันอัดไว้เต็มเลยนะคะ ทุกคนอย่างที่บอกว่าช่องแช่แข็งอะมันเล็กนะคะ ก็คืออัดได้เท่าไหร่ก็อัดไปเลยนะคะ เพราะอย่างที่บอกว่านันนะคะจะไปซื้ออาหารแค่เดือนละ 3 ครั้งนะคะ ทุกคน โอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูในตู้เย็นนะคะว่านันเก็บอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกซอสต่างๆนะคะ เป็นพวก ซอสสปาเกตตี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอย่างที่บอกว่าซอสนะคะที่ทานไม่หมดนะคะ ก็จะมาเก็บเอาไว้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะมีเก็บชีสนะคะ ก็จะมีชีสที่เป็นแผ่นนะคะ แล้วก็จะเป็นชีสที่มีเส้นนะคะ ก็จะมีColby Jack นะคะมอสซาเรลล่าชีสนะคะเชดดาร์ชีสนะคะ แล้วก็พิซซ่า mix cheese นะคะ ก็จะซื้อหลายชีสนะคะ เพราะว่าลูกนั้นเขาก็ชอบทานชีสนะคะ ก็ซื้อมาประมาณ 10 กว่าอันนะคะ ทุกคนเกือบ 20 อันมากด้วยซ้ำ อันนี้ก็จะเป็นพวกโยเกิร์ตต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีอาหารที่ทานไม่หมดก็เอามาเก็บไว้นะคะ นี่ก็จะเป็นมาม่าผัดนะคะ แกงเขียวหวานนะคะ macaroni and cheese นะคะ ก็เอาไว้ทานวันหลังนะคะ อันนี้ก็จะเป็น กาแฟนะคะ ดื่มไม่หมดก็เอามาเก็บไว้เป็นกาแฟเย็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนมนะคะ นมถั่วเหลืองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้างหลังที่สีเหลืองๆนะคะ ก็จะเป็นครีมนะคะ ไว้สำหรับดื่มกับกาแฟนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตกใจนะคะ อันนี้ก็เป็น แป้งพิซซ่านะคะ นันได้ทำแป้งพิซซ่าเอาไว้เมื่อเช้านะคะ เพราะว่าคืนนี้นะคะ นันจะทำพิซซ่าทานกันเองนะคะ แป้งพิซซ่าอันนี้นะคะ สามารถทำได้2ถาดนะคะ ทุกคนเพราะว่านันจะทำเป็น พิซซ่าแผ่นบางแล้วก็กรอบๆนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเนื้อนะคะ เนื้อสไลด์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมูนะคะ นันเอาหมูออกมานะคะ ว่าจะทำยำวุ้นเส้นทานคนเดียวนะคะ ลูกเขาไม่ค่อยทานนะคะ ส่วนใน นี้นะคะก็จะมีฮอทดอกนะคะเพปเปอโรนีนะคะ แล้วก็จะมีsausage นะคะ ส่วน ที่สีเขียวๆนะคะ ก็จะเป็นนมถั่วเหลืองนะคะสองกระป๋องนะคะ ก็จะมีแตงกวานะคะ แล้วก็จะมีพริกหวาน ก็จะมีไข่นะคะ ไข่2แผง แผงหนึ่งก็มี 12 ลูกนะคะ ทุกคน ส่วนข้างล่างนะคะ เราก็มาดูว่านันมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากอันแรกก่อนนะคะ อันแรกเนี่ยทุกคนนันก็เก็บ ผักนะคะ ก็จะมีผักชีนะคะ ส่วนในกระปุกนี้นะคะก็เป็นมะนาวนะคะ ทานไม่หมดก็เอามาเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ก็มีผักชี celery นะคะ แครอทแล้วก็มีกระหล่ำปลีนะคะ ก็เอามาเก็บไว้ตรงนี้นะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะนันก็เก็บผลไม้แล้วก็ผักบางอย่างที่มันใส่อีกช่องหนึ่งไม่ได้นะคะ ก็เริ่มจาก ผัก2ถุงนี้นะคะ ก็จะเป็นถั่วลันเตานะคะ นันจะเอาถั่วลันเตานะคะ มาผัดกับไก่นะ อกไก่ลูกนั้นเขาชอบนะคะ ทุกคนถุงหนึ่งก็อยู่ที่2เหรียญ50แล้วก็ประมาณ75 บาทนะคะ แล้วก็จะมีส้มนะคะ ส่วนข้างหลังก็จะเป็นองุ่นนะคะ นั้นซื้อองุ่นมาวันนี้นะคะ3ถุงนะคะ ทุกคน ส่วนที่ประตูนะคะมาดูว่านันเก็บอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไข่นะคะ แล้วก็จะมีเนยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นซอสต่างๆนะคะ ที่เหลือๆก็เอามาเก็บไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมีซอสสุกิยากิบ้าง มีซอสหมักนั่นหมักนี่ แล้วก็จะมีซอสสลัดไอ้ผักน้ำสลัดนะคะทุกคน ส่วนข้างล่างเนี่ยทุกคนก็จะมีขิงดองบ้าง มีกะปินะคะ แล้วก็มีน้ำมะขามเปียก แล้วก็จะมีเครื่องแกงของไทยนะคะทุกคน และนี่นะคะก็เป็นผักแล้วก็ผลไม้นะคะ ที่นันไม่ได้ใส่ในตู้เย็นนะคะ นันก็จะนำมาไว้ในถาดนี้นะคะ ก็จะมีกล้วยนะคะแล้วก็จะมีมะเขือเทศนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะมีมะนาวนะคะ แล้วก็แอปเปิลนะคะ ผักแล้วก็ผลไม้เหล่านี้นะคะ นันได้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ของทุกอย่างนะคะที่นันซื้อมานะคะ นันมีการฉีดสเปรย์หมดนะคะทุกคน ส่วนสุดท้ายนะคะที่นันซื้อมาวันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำนะคะเขาเรียกว่า sparkling water นะคะหรือ seltzer water นะคะเป็นน้ำที่มีความซ่านะคะแต่ว่าไม่หวาน แล้วก็จะมีกลิ่นของมะนาวนะคะมะพร้าวนะคะราสเบอร์รี่นะคะบลูเบอร์รี่นะคะแล้วก็พีชนะคะโอเคนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะนันก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะคะสำหรับการติดตามนะคะ นันก็ขอให้ทุกคนนะคะดูแลสุขภาพทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะ นันก็หวังว่าวิกฤตนี้นะคะ มันจะผ่านไปในเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยววันหลังนะคะ นันจะมาทำคลิปให้ดูนะคะว่าคนสนิทของนันนะคะติดเชื้อไวรัสอย่างไรนะคะ